Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
บ้าน พี่น้อง
I'm only
ย่างมาทางด้านหลังบ้านเห็นบ่อัน ขอลำไยเก่านี่ให้มาตัดจับปันไดมันก็เกิดขึ้นมาใหม่คันบ่เอาหากมันออกเนาะ หน่อไม้เรา มีแต่แหนง อันขุดอัน ขุดบักทุเรียนก็เงาะมาไว้จักสิรอดบ่รอดเด้อพี่น้องเพราะว่าถมถมดินหม่องสิปลูก ปลูกไว้เนาะ อืม รอดบ่รอดก็รอเบิ่งนี่หลังบ้าน ขุดมาใหม่นี่ จะรอดไหมเนาะจะรอดไหมเนาะแถวนี้บ่มีหน่อบ่มีหน่อ หน่อยังไม่เห็นหน่อ หน่อไม้มีแต่แหนง แหนงหน่อไม้กิจุงเอา ชมบรรยากาศนี่เห็นบ่ ทาง ทางรถอัน รถ โจกเนาะแมคโคร โจก นี่ ขออนุญาตอันที่ข้างบ้านเพิ่นเนาะเจ้าของที่เพิ่นดีนะว่าผู้เช่าสวนลำไยเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้ต่อท่อเนาะ บ่ทันได้งานงอกนะเนาะ <laughs> มัน ซอยมันหน่อยมันเข้าเข้าบ่ได้เนาะ อืม ซอยแคบรถ แมคโครใหญ่มันหักโค้งเข้าโค้งบ่ได้เนาะ ว่านั่นบ่เอา ไปจังไดเนาะนี่เนาะ อืมย่างอ้อม อืม ย่างอ้อม อืมอ้อมอันนี้มันเป็นคลองคลองน้ำจากหมู่บ้านเห็นบ่คะ อ่ะ อืม อืม อันนั้นเพิ่นก็สิไปลงกลับทางเก่าเพิ่นเนาะนี่คลองน้ำ อืมกล้วยอู้กล้วยเคี้ยนี่ กล้วยห่อหอม อ่อนอยู่บ่ทันแก่ นี่เคี้ยหนึ่ง โอ้ ตามสีเคี้ยอยู่เลยเนาะอืม อืม อืม เห็นบ่คะ นี่กองขี้ดินได้ยังน้อยก็ ต้องจ้างรถเกตมาเนาะเกตปั๊บ ปั๊บมาอีกละ เอาไฟเสียมาปักไว้ คือไปหาซื้อ ไฟโซลาร์เซลล์มาติดมุมนี่นำเนาะนี่คลอง คลอง คลองน้ำน้ำก็แห้งแล้วล่ะคนลึก ว่าอยากให้แมคโครจก จกนี่มันสิจกได้บ่นอจกให้มันเลิกเอกเนาะ คลอง โอ้อยู่โดนมาได้ได้เนี่ยห้าเขาปัดขี้ดินมาทางนี้โอ้ยเนาะ คลองน้ำหกหกเด้อ มะพร้าวต้นนี้ดูแลดีๆก็สิได้กินหน่วยเนาะ เอาน้ำเจ้าบักพร้าวยังบ่จำบ่ได้โอ้ ไปค่ะพี่น้องแดดส่องมันทายย้อนแสงได้นี่ เนาะ เอาเดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัปเดตไหม อัปเดตอัปเดตโอ้ ออกออก โอ้ เอาผู้ใดเสียดายต้นบักฮุงไปแล้วต้นหนึ่ง ว้า ตาบ อันเองไปเก็บมะละกอไว้เด้อมะละกอ ฮะ อ๋อ อ๋อกำลังไต่ขึ้นนะไต่ขึ้นลืบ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 แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าล่ะ ฮัลโหลพลัง พลัง ก็มาซีดีฮะ แอตลาดอ่ะ อาตลาดใส่หัวหวานแดด โอ้ เช้าวันใหม่เราขอไปอัปเดตสักหน่อย ว่าแมคโครห่วยคือเป็นสัตว์ละพี่น้อง พูดอ่ะ เดี๋ยวขี้ดินไปไว้ทั้งใดนี่ พูดอ่ะ เดี๋ยวจะกดแมคโครพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ย อันนี้มันซาเล้งผู้ใดนี่ซาเล้ง มอเตอร์ไซค์ซาเล้ง โอ้ยเข้าไปบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เอาเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะเพราะว่าสิออกไปซื้อของ อ่ะ ปวดอ่ะ โอ้ มื้อนี้มื้อที่สามพี่น้อง เดี๋ยว ตอนบ่ายก็สิมาอัปเดตต่อเนาะพี่น้องคะไปให้เบิ่งคร่าวๆ บอโอ้ย พูดผู้เฒ่า
Det må jeg sige, jeg er sgu meget, meget glad for at bare styre det så, så godt det, det må jeg sige. Man må prøve at spare sammen til en lille.
ว้า อันที่สี่ผ่านไป สี่โมงกว่า ได้จักเมตรแล้วเนี่ย อะ
บัวบัวน้อยๆ ประมาณคืนหนึ่งสองเมตรอีกคืนหนึ่งสี่เมตรพอดี
บอกครับเจ้านี่ ตลาดทองเสีย ออกจากห้องเลย อย่า
กินยายัง
กินแล้ว
ยายังไม่กิน
ยาแก้ท้องเสีย
เออที่ไหนมันกินรถยุดปัดเลย กินน้ำมันกันนะ
เอาซ้ำนี่ไปนี่ล่ะพอ ฮะ สวัสดียามมื้อเช้ามื้อนี้เป็นมื้อที่ห้าของการขุดบ่อ ขุดสระเนาะพี่น้อง เช้านี้ก็เมื่อยแล้คือเก่ามื้อคืนปาร์ตี้กันเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ดื่มจนเมาไม้เนาะสวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องจ๋า เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็สิจบคลิปไว้มื้อนี้เนาะอ่า คุยกันไป